โอเคครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ปรินอยู่กับช่วงเล่นไปเรื่อย ตอนนี้เราอยู่กับเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 2 นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ผมอัดเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ Steam ลดราคาก่อนสิ้นปีนะครับ โอเค เรามาลองเริ่มกันเลยไป เนี่ยผมเพิ่งโหลดมาเลยนะ มาดูกัน เดี๋ยวเราปรับกราฟิกกันก่อน โอเค เราปรับกราฟิกกันนะ ว่ามันเป็นไง โอเค Audio Subtitle มา เดี๋ยวเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันเลย ไปดูกัน ผมเมื่อกี้ผมลองเข้าไปก่อนนะ แล้วมันอืด ผมเลยไปปรับ อ่ะ เราเริ่มกันเลย ก็นะ ใครเป็นแฟนนารูโตะนะ ก็น่าจะเคยเล่นเกมนี้แหละ แต่ผมอ่ะเพิ่งมีโอกาสได้เล่น
Now this world shall know pain.
เริ่มมาก็เปิดด้วยเพลงเลยเหรอ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่เพนมาบุกโคโนฮะนะ โอ้ตอนนั้นนี่แบบตอนนารูโตะมานี่เป็น
Almighty push!
ใครที่ยังไม่เคยดูก็เข้าไปดูนะครับ ไปหาดูได้ในเฟซบุ๊กก็มีซากุระโอ้เพนนี่คือแบบทำซะโคโนฮะแบบเละไปเลยนะ ทีมงาน เดี๋ยวเราดู cutscene ไปก่อนนะ ผมว่าจะไม่ข้ามจะได้แบบอินๆหน่อย
No. This isn't...
โอ้
This can't be happening.
ซากุระบอกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นนะเรื่องแบบนี้ประมาณนี้
What? Why? No.
แบบคงไม่คิดว่าหมู่บ้านตัวเองจะโดนถล่มแหละ
No. Naruto.
โอ้ยเศร้า เฮ้ยคิดถึงนารูโตะ
Naruto. Come home. Hurry. Naruto. Hurry. Please. Naruto!
ดูซิว่าเปิดตัวพระเอกเราเขาจะเป็นยังไง เฮ้ย อ๋อ หมู่บ้านใบไม้ หมู่บ้านแห่งไฟนะ แต่ชื่อแบบ เอาแล้วเพนลงมาแล้ว ยังไงครับพระเอก
So, you came.
โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงอะไรจริง โอเค เปิดเกมได้โอเคนะผมว่า แต่จริงๆถ้ามี sound แบบ สนุกสนุกแบบ ดังกว่านี้หน่อยน่าจะดี
On a gust of wind did the young man come home once more.
เมื่อเด็กหนุ่มกลับบ้านอีกครั้ง
To the crisis looming over his hometown,
หนึ่ง วิกฤต
he offers limitless strength.
อะไรสักอย่างหนึ่ง
To the farewells of the distant past, he offers fresh hope.
เหมือนประมาณว่านารูโตะเป็นคน พาความหวังมาอะไรประมาณนี้นะ ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะ แต่จะพยายามแปลให้
Now this takes me back.
ย้อนกลับไปตั้งแต่อาจารย์จิระ ยะยังอยู่เลยนะ
Yeah, it has.
The village hasn't changed a bit.
อ๋อ นี่คือกลับมาจากฝึกวิชาแน่เลย แล้วก็แบบว่า หมู่บ้านเปลี่ยนไปนิดหน่อย ไม่รู้ผมรีบไปหรือเปล่านะ ผมว่ามันดูเล่าเรื่องอืดๆนิดนึงอะ แต่น่าจะต้องเป็นคนที่ตามมาเล่นเรื่อยๆแหละ เขาถึงจะแบบ อินอะไรประมาณนี้ เพราะจริงๆแต่ละซีรีส์มันก็จะไล่ไทม์ไลน์แบบ crossover กันนิดหน่อยนะ นารูโตะ
Man, I'm feeling so nostalgic.
เหมือนประมาณ ว่ากลับมาหมู่บ้านอีกครั้ง
Honestly, you're not a kid.
Who cares? I mean, come on, it's been forever.
หนึ่ง
<sighs>
Hey, so where are we going now? I figure the first place we should hit is Ichiraku, right? Huh?
อะไรเนี่ย อ๋อ ซากุระมาเจอ
Naruto!
เหมือนคุยกันประมาณ
Naruto!
Huh?
ว่ากลับมาแล้วก็
What?
ซากุระก็แบบ เหมือนตกใจนา รูโตะกลับมาแล้ว
When did you get back?
Yeah.
ประมาณนี้ ไม่รู้แปลถูกป่ะนะ
<laughs> So you...
Yeah, I've gotten way stronger, so I'll take any missions you've got.
โอ้ มีการ อวดด้วยว่าตัวเองเก่งขึ้น
That irresponsible self-confidence.
All right, save the catching up if we don't stop in for...
ซากุระก็ บอกว่าแบบอย่าหลงตัวเองประมาณนี้
Listen, Pervy Sage,
Hmm?
it's been...
ไปเดี๋ยวเราลองข้ามไป ก่อนว่ายังไง
Or at least that's what I should say.
It's all right, Master Jiraiya. I'll go with Naruto, too. I'll make sure he gets to the man.
ซากุระเสนอตัวจะ
Whoa!
In your dreams.
ไปกับนารูโตะนะ
<laughs>
อะไรวะฝันไปเถอะ
Well, in that case, you two catch up after your...
You got it!
โอเค
Prologue.
เริ่มเรื่อง
Homecoming of Naruto.
นารูโตะก็กลับมาจากฝึกอาจารย์จิรายะนะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกัน
Okay, what? <laughs>
อันนี้เดี๋ยวผมเล่นยาวๆแบบ อาจจะตัดบางส่วนนิดหน่อยนะ หรือเล่นไปยาวๆเลยอะ เฮ้ย ติดอะไร เราต้องไปไหน เดี๋ยวเราลองคุยกัน เฮ้ย อันนี้ ไปตามลูกศรกัน ไปตามเนื้อเรื่อง เฮ้ย วิวใช้ได้อยู่นะ สีเขียวคืออะไร อ๋อ save เราต้องคุยไหมแบบ save ต้องคุยนะ save ก่อน ไม่ return ดิ เล่นต่อ เพิ่งเปิดเอง ไปครับ โห เคยดูแต่ในการ์ตูนนะ แบบไม่รู้ว่า detail ในเมืองเป็นไง ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า แต่หมู่บ้านนี่แบบคนเยอะมาก เฮ้ย เราไปหาโฮคาเงะแน่เลย ขอซื้อนาเดะเป็นโฮคาเงะแล้วนะ ย้อนกลับมาดูก่อน นี่มีรูปรุ่นที่1ถึงรุ่นที่5นะ มีอะไรคุยไม่รู้ ไม่คุย เดิน เดิน เดินอย่างเดียว มาหาซึนาเดะนะ
May I come in, Lady Tsunade? I've brought Naruto.
ขอเข้าไปนะคะ ท่านซึนาเดะ ประมาณนี้ ฉันพาตัวนารูโตะมาแล้วค่ะ
Hey! Grandma Tsunade!
ว่าไงป้าซึนาเดะ <laughs> อันนี้ผมเติม
Shizune! It's been forever, huh?
เองนะอาจจะไม่ได้เรียกนะ
Naruto, it's good to see you again.
ชิซุเนะ อ๋อ ชิซุเนะก็บอกว่า
Noisy as ever, eh, Naruto?
ยินดีที่ได้เจอ น่ารำคาญจริงเจ้านารูโตะ ประมาณนี้
<laughs> So I'm back for my training with the Pervies.
ผมกลับมาจาก train แล้ว อ๋อ แล้วอันนี้
But let's not...
ประมาณคร่าว
What do you mean?
She means that I'll be putting the two of you to a little test.
ๆ เหมือน เรื่องอะไรอะ My putting to of little test อ๋อ
Huh?
กลับมา test นิดนึง คาคาชิ
Kakashi!
Yo.
อ๋อ ถ้าตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะต่อจากนี้น่าจะไปเป็น
You either.
And
Naruto,
เหมือนล่า กระดิ่ง
and if you're able.
ถูกต้องด้วย
bells?
ตอนนี้เหลือ 2คนจะเป็นนารู
You mean
That's
โตะกับ
the bell tower?
ซากุระนะถ้าเป็น
could hold.
You got it.
ในการ์ตูน โอเค
All right.
น่าจะเหมือนสอนเราเบื้องต้น เดี๋ยวเราต้องไป
Naruto.
Yeah!
หรือเขาจะตัดเข้าสู้เลย อ๋อ ต้องไปเองอีก ดูดเวลาจริงๆ บอกเลย ไป เฮ้ย แต่ภาพแบบนี้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ Final Fantasy ภาค ผมเคยเล่นภาค7นะ ตอนเด็กๆ ใช่ไหม 7 มาสคอ อย่างเงี้ย แบบเดินตัดผ่านอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปเทสการต่อสู้กับคาคาชิก่อน ผมว่า เดี๋ยว ผมน่าจะต้องตัดแหละ บางส่วนที่เดินอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนคลิปแรกอาจจะลงเต็มนะให้ดูแบบเห็นว่าบรรยากาศเป็นไงคลิปต่อไปอาจจะแบบตัด จะได้แบบเสพเนื้อเรื่องกันแบบ เร็วๆหน่อย มาแล้วอันนี้ ทางออก
The training field's just up ahead, right?
training field ทางขวาใช่ไหม
<laughs> I'm getting all fired up!
Hey, hang on a minute.
หยุดก่อนแป๊บนึงแล้ว
Huh? What's...
ว่าไงซากุระ
Listen, why don't we warm up a bit before we...
Warm up?
warm up
Sure, there are lots of ways.
warm up อ๋อ เหมือน
<laughs>
Don't you...
อ๋อ
Only thing is...
That's...
Well, okay!
โอเคเหมือน train นะ ผมก็นึกว่าแบบ อะไรเนี่ย Battle Condition Unable to Awaken อะไรต้องเปิดพลัง
Go!
นี่แล้วกดอะไรตรงไหนบ้างเฮ้ยไม่สอนอะไรเลย
Oh no, oh no!
เดี๋ยวดิผมยังไม่รู้อะไรเลย โอ้โหมาถึงหายไปแล้ว
Oh no!
ทุกคนใจเย็นโอ๊ตอ๋อนี่ต่อยนี่กระโดดโอเคลบ เฮ้ยนี่กันนี่กันปุ่มนี้กัน ซากุระใจเย็นดิ ซากุระไม่ชอบกดเลย อ๋อนี้ปัดนี่ดาวกระจาย นี่ทำอ๋อ เฮ้ย อ๋อกดอันนี้นะ นี่ทำอะไรอ่ะอ๋อ กันก่อนกัน อ๋อกดอันนี้น่าจะเป็นอีกท่าหนึ่งโอเค เดี๋ยวนะเฮ้ยอ๋อกินได้เอ้ยเมื่อกี้กินอะไรไปยังไง กินยาก่อนกินยา อันนี้คือยาปะ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนใจเย็น ซากุระใจเย็นดิ ซากุระเธอไม่ใจเย็นเลย แล้วผมก็ยัง skill อะไรไม่เป็น ทั้งนั้น อัดผู้หญิงเนี่ยเราถนัดบอกเลย โอ้ใจเย็นใจเย็น นี่เราไอ้นี่คืน กินไป อุ้ยเอ้ย ภารกิจได้ไหมก็ไม่รู้ยังไม่รู้ปุ่มอะไรเลย
Warm up complete!
Warm complete โอเคเอาโอเคก็คือน่าจะใช้ skill เมื่อกี้ โหนึกว่าจะมีสอนกดปุ่มไม่มีอะไรเลยดูเลือดผมอ่อนมาก <laughs> บีโอเค นึกว่าจะสอนผมก็ปล่อยยาวเลย โอเค <laughs>
Whew,
โอ
You've got
it looks like...
้
<laughs>
Leave it.
All right.
We'll show.
Darn.
โอเค วอร์มเสร็จ แล้ว
Hey, hold on.
เดี๋ยวอะไรอีกเนี่ย
Huh?
hold on ฮะ
Here you go.
อ้าว อ๋อ เอาของมาให้เรา เป็นอาวุธนะ น่าจะแบบเอาไว้ใส่ตอนสู้ที่ผมกดใช้มั่วๆไปเมื่อกี้ ไม่รู้โดนอะไรไปบ้าง ไม่สอนปุ่มเลย เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปฝึกกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเราเล่นเนื้อเรื่องไปก่อน
Kakashi.
เฮ้ย ถามว่าพร้อมไหม พร้อมอยู่แล้ว อ๋อ สอนวิธีเซตนะ เราเอาอันนี้กดปุ่มบน เอาไว้ อันนี้ ต้องกดค้างนิดนึง เอาไว้นี่แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวนะ
All right.
น่าจะยังไม่หมดนะ เมื่อกี้ผมลืมข้างๆ ไม่รู้สู้คาคาชิได้ไหม มาแล้ว
Ah, there you
พวกเธอ ประมาณนี้
Yes, sorry to keep you waiting.
ขอโทษที่ทำให้รอ ค่ะประมาณนี้
Are you both ready?
ทั้งคู่พร้อมแล้วใช่ไหม
Yes, sir.
Absolutely!
พร้อมแล้ว ไม่งั้นไม่มาหรอก
Well, same rules as 3 years ago.
โอเคกดเหมือน3ปี ที่แล้วก็คือเมื่อ
Just take these bells from me.
3 ปีที่แล้วอ่ะ มันจะมีนารูโตะ ซาสึเกะ แล้วก็ซากุระนะ แย่งกระดิ่ง
Of course, if you don't
ซึ่
We know already!
งจะมี2 อันแต่
Skip the introduction, let's...
ว่า
Sounds good.
3คนแล้วคนหนึ่งจะอดกินข้าวประมาณนี้ อันนี้น่าจะช่วยกันสู้หรือเปล่า Optimus Bad Status Effect Opinion Imat อ๋อ ก็คือให้คู่ต่อสู้ติดสถานะ แล้วก็ใช้จักราหรือ Awakening กดยังไม่ถูกเลย <laughs> ไป
All right.
รอกัน
Shall we begin?
Yeah!
Yes!
It looks like I'll have to work a bit harder.
เฮ้ยคาคาชิใช้เนตร วงแหวนด้วย
All right, bring it!
Let's go!
All right!
เปิดมาก็เจอดาวกระจายไปก่อนเลยจ้า เปลี่ยน ตัว
Leave it to me! Cherry blossom!
เฮ้ย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับเรา
Eat this!
อุ้ย ใกล้ยัง เฮ้ย
Sorry to keep you waiting.
วิ่งบนน้ำ
Eat.
เอาไประเบิดระเบิด ยิดยิดโดนไหมไม่รู้ น้ำ เจเนเดะ ไม่ใช่เจเนเดะ เดี๋ยวนะ มันกดอะไรได้บ้างนะผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันต้องกดชาร์จอะไรได้บ้างนะผมจำปุ่มอันนี้กัน อันนี้ก็กัน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โดนเฉย
Fire style, Fireball Jutsu!
กด A B อ๋อหลบเหรอ แล้วกดอะไร
It's huge!
อ๋อกดเร็วๆ เอเหรอ เอ
Secret Finger Jutsu!
เฮ้ย A B โอ้โหสองชุดด้วยเหรอ เฮ้ยก็ตลกอ่ะอันเนี้ย มีด้วยเหรอ
Too close.
ตัวปลอม
<laughs> That's just like you, Kakashi. Huh?
เฮ้ยอะไรเนี่ย กดไม่รู้กดถูกป่ะเมื่อกี้ ผมเพิ่งซื้อจอยมาเล่นนะไม่ถนัดปกติเล่นเกมจอย ไม่ได้แน่เลยเมื่อกี้ผมกดผิด กด Y ถูกไปตัวเดียว โอ้โหถ้ามี Quick Time Event นี่ยากแล้ว
Who'd have thought you'd do this well?
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
But
แต่
next time may be different.
ครั้งนี้ต่างออกไป
It's time to get serious, huh?
Let's show off our power, Sakura!
เฮ้ยมีคนอ๋อต้องไปยืนบนนี้
Darn!
Her strength is insane!
โดนอาจารย์ เฮ้ยโอ้โห เราไม่ทันหลบไงเนี่ย
Fire style, Fireball Jutsu!
เนี่ยถ้าอันนี้เราผมอยากรู้ว่ากดยังไงเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาปุ่มก่อนว่ากดไง
Style, Water Dragon Jutsu!
เฮ้ยมังกรมาลี
Lightning Blade!
อาจารย์โหดเกินเอ้ย โห มังกรวาลี แบบน้ำมังกรวาลี เฮ้ยอาจารย์ไม่โคตรเดือดอ่ะจริง มันอยู่นะ
Style, Fireball Jutsu!
เฮ้ย เรากด skill นี้ไม่เป็นแหละ ผมกดไม่เป็นจริง
Style, Water Dragon Jutsu!
เฮ้ย โดน
Opponent like this.
ให้ซากุระจัดการต่อย มาเลยอาจารย์ ชาร์จรอแบบ เหมือนรู้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อาจารย์ต้องไอ้นี่แล้ว อ่อนแอแล้วตอนนี้เฮ้ยโอ้โหยังมีอีกหลอดเหรอ
Water style, Water Dragon Jutsu!
เฮ้ย ดราก้อนจูจูหลบ กรระเบิดน้ำมังกรวาลีมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหข้างบนข้างบน ลบลบ อาจารย์ไปไหน
This Water Dragon Jutsu!
เอาแล้วระเบิดน้ำวิ่งหนี
Lightning Blade!
จานจะเย็นจาน โอ้เป็นเหมือนแบบบอสไฟเลยอะ
You. Water style, Water Dragon Jutsu!
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์คือซาอีเวนต์
Sakura!
นะ
Naruto!
โอเคกดถูกอยู่
Multi-Shadow Clone Jutsu!
เอ้ยโห อีก3ดาวอีก3ดาวอี เอ้ยไม่ทัน ได้ดาวเดียว โอ้โหกดไม่ทัน ไม่นึกว่าต้องมีรัวๆโอเคครบเยอะเนาะ ครบแล้วดาว2ดาวไม่กดอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อคือดาวเต็มก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะผมว่า โอ้ เกือบผมเป็นคนกดรัวๆไม่ค่อยเก่งนะไม่รู้ โอ้โห นี่ซ้อมมันจริงไหมเนี่ยซ้อมหรือฆ่ากันเนี่ย เฮ้ยกระดิ่งหลุดแล้ว โอเค อ๋อเป็นปลดล็อกซีเคทเมื่อก่อนนี่ไงที่ผมเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อน3คน
They've grown.
โอเคได้กันมาแล้ว
I honestly didn't think you'd manage to take the bells.
You were awesome, Sakura.
You too.
นารูโตะดูเดี๋ยวก็คงนึกถึงซาสึเกะอะ
<laughs> All right!
เอาไม่นึกถึงละโอเค นึกว่าจะผมก็นึกว่าจะตัดภาพไปแบบนึกถึงซาสึเกะอะไรประมาณนี้โอเคภารกิจครบนะ มาดูแรงกันดีกว่าเฮ้ยพลังเราเหลือเยอะอยู่โอเค คนอื่นเขาอาจจะได้เอสกันนะแต่ผมได้แค่นี้แหละ
Well, I never would have believed.
<laughs> Maybe I've surpassed you.
Like that'll ever happen.
To think they'd surpass my...
Hey, so...
มันคุยกันประมาณแบบประมาณว่าพวกนี้เก่งขึ้น
Right, you pass.
Yeah.
คาคาชิว่าประมาณนี้นะ แล้วก็
Well, we'll talk about the future another time.
เดี๋ยวคุยพวกเรา ควรคุยเรื่อง
For now,
อนาคต แล้วก็แต่ตอนนี้ไปพักกัน
go get some rest.
Yep.
ก่อน
Catch you later.
แล้วก็เจอกันที่หลังนะโอเค
<laughs>
โอเค
Yeah!
พวกเราทำได้
Okay, let's give these missions our all.
ไปรับภารกิจกันเถอะนารู
Naruto,
โตะลุก
I'm looking forward to work.
Ditto.
ดิโต้ เหมือนประมาณว่าโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ part แรกสำหรับ Naruto Ultimate Shippuden Storm 2 ไม่รู้ผมพูดถูกป่ะก็ยังไงใครชอบกดฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะตอนหน้าเดี๋ยวผมจะพยายามตัดเวลาช่วงที่เดินนะเราจะได้มีเวลาดูเนื้อเรื่องกันเยอะๆโอเคครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณครับเจอกันบ๊ายบาย